ของผมมีห่วงสิ่งที่รักห่วงสิ่งที่ทำได้ดีห่วงปัญหาสังคมของอีไก่ของสเปนมีห่วงสิ่งที่รับ
เขาไม่มีปัญหาสังคม
เขาเป็นอะไร
สิ่งที่โลกต้องการ
ถูกต้องเหมือนกันไหม
อาจจะเหมือนก็ได้อาจจะไม่เหมือนก็ได้
ถูกต้อง
อ่า
แต่ว่าถ้าเอาสิ่งที่โลกต้องการเนี่ยมันมักจะตกไปเรื่องของอบายมุข
อ๋อโลกอยากได้สิ่งนี้ก็ให้เขาไปสิ
เรื่องของช่องทาง โลกมักอยากได้อะไรแบบอย่างนั้น
อ๋อแต่ของคุณคือปัญหาของโลกคืออะไรแล้วเรา
ปัญหาของโลกคืออะไรเพราะ
เหมือนสิ่งที่เราให้เป็นการปรารถนาดีกว่า
ใช่และมันยั่งยืนกว่าเพราะถ้าเอาสิ่งที่สังคมต้องการเนี่ยมันง่ายมากเลยที่จะไปเข้าไปสู่เรื่องของความต้องการเทียม
อืม อืมอืม
เพราะสังคมต้องการ
อบายมุข
มือถือรุ่นใหม่
มันง่ายไง
ต้องการสันทนาการต้องการความบันเทิงต้องการความอะไรว่ากันไปแต่ถ้าเป็นสิ่งที่เป็นปัญหาสังคมอ่ะ
อ่า อ่า อ่า
นะมันเป็นที่เรียกว่าความต้องการแท้ถ้าอาชีพของคุณเนี่ยสามารถแก้ปัญหาที่เขาต้องไปถึงจริงๆ
อืมอืมอืม
คือปัญหาของผมเนี่ยมีความหมายว่าเป็นช่องว่างระหว่างสิ่งที่ลูกค้าเป็นกับสิ่งที่ลูกค้าต้องเป็น
ฮะ
แต่ถ้าความต้องการเทียมเนี่ยคือสิ่งที่ลูกค้าเป็นกับสิ่งที่ลูกค้าอยากจะเป็น
อ่า
ซึ่งถ้าเขาไม่สามารถจ่ายได้เขาก็
เข้าใจ
ไม่ไปก็ได้วะ
เห็นด้วยเห็นด้วย
ทีนี้เนี่ยไอ้ช่องว่างตรงนี้ถ้าเราใช้ไอ้สิ่งที่เป็นปัญหาสังคมมาเป็นตัวตั้งเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ลูกค้าเป็นกับสิ่งที่ลูกค้าต้องเป็น
อืมเพราะโลกเป็นเช่นนี้
มันเป็นปัญหาแท้ๆเพราะโลกต้องเป็นแบบนี้
เป็นความต้องการแท้
ใช่
อ่า
ดังนั้นถ้าอาชีพของคุณเนี่ยเป็นสะพานเชื่อม
อืม
ให้ช่องว่างตรงนั้นได้เนี่ยแล้วคุณเก็บเงินเนี่ย ลูกค้าต้องจ่ายไหมต้องจ่าย
อืม
ดังนั้นไอ้ห่วงเก็บเงินเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องมีตั้งแต่อยู่แล้ว
อืม
แต่พอคุณไปมีตั้งแต่ต้นปุ๊บเนี่ยมันเท่ากับบีบให้คิดว่าเอ๊ะทำไอ้อาชีพเนี้ยจริงๆเราอาจจะใจรักและเราอาจจะอินกับปัญหานี้มากๆและปัญหาผู้สูงอายุเนี่ยแต่มันไม่ทำเงินนี่นะงั้นไม่เอา
อืม แต่มันทำให้ความตั้งใจที่ถูกต้องมันอ่อนกว่าเพราะคุณดันไปเห็นแก่ไอ้อันอื่นมากกว่า
เพราะเราไปตกอยู่ในวิธีคิดแบบทุนนิยมไง
ครับ
ผมเคยเป็นทาสพอผมออกมาได้ผมเลยเข้าใจว่ากลไกการทำงานของลัทธิทุนนิยมเนี่ยคือมันแบบนี้ไง
อืม
พอมันคิดว่าเงินเนี่ยเป็นตัวเรื่องความยั่งยืนแต่จริงๆถ้าเรามองตรงนี้ขาดแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องไปสนใจเรื่องเงินแต่ว่าถ้าอาชีพของเราสามารถเชื่อมข้ามได้เนี่ย
อืม อืม ฮะ ครับ
ยังไงเงินมันก็มา